ปัญหาแต่ด้วยความเป็นนักสู้คู่คุณธรรม พวกเราผ่านไปได้เสมอ ไม่ว่า อะไรนะ
อีกแล้วครับท่านเดินทางอีกแล้วเนี่ยหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วกลับมาจากทริปขอนแก่นยโสมุกดาหารเสาร์นี้ก็เดี๋ยวไป อะไรนะบิ๊กเมาน์เทนล่ะ นะวันนี้ก็มีสมาชิกไปด้วยคุณบีคุณบิวแล้วก็เหมือนเดิมครับรองคุณมนลักษ์เหมือนเดิมเลยฮะจอมลีลา ทุกทริปอ่ะแล้วโทรหามนลักษ์เนี่ย
ฮัลโหล
จ้า
พี่
เขารอกันหมดนี่จะมาตอนไหนนี่
เออ เออ เสร็จแล้ว
พี่จะออกมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อจะออกมา
เออจะขับรถมาเองใช่ไหม
ขับรถไปเองสิครับ
เฝ้ามาแม่
ก็คุยกันเมื่อคืนแล้ว
เออ รีบไปไหนดูเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยฮะวันนี้มากันในบขสรอมนรักพาไปนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปติดตามชีวิตคนนี้เลยเขาบอกว่าเขาจะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับที่ Big Mountain นะฮะกับวง Møle The Explosion นะฮะก็เลยติดสอยห้อยตามเขาไปด้วยนะฮะแล้วก็จะได้ทำ Vlog แบบนี้ออกมาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวง Møle The Explosion เขามีเพลงอะไรแล้วก็เล่นเวทีไหนไปกันเลย ตื่นสายจริง นอนหลับสบายไหมเลย โทรหา
มีครั้งครับวันนี้
เอ้ามันกินมันวิ่งกี่ชั่วโมง
โอ้แต่ว่ารถ ขับจริงๆชั่วโมงเดียวพี่แต่ว่าไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเขาใหญ่อ่ะ
อ๋อ อ่ะอ่าฮะ
ผม อ่ะชั่วโมงนึงชิวๆแต่ว่ารถมันติดนั่นแหละผมเบื่อไปสามเลย
โอเค
สามชั่วโมง ก็ต้องลัดเลาะจนกว่าจะถึงเล้าศิลปินเพื่อเอา ลูกแวนมาเข้างาน
อ๋อ
ใครแพ้เหล้าขาวกอกปาก เออ
ก็มาถึงงานก็จะมีทางให้ศิลปินเข้านะครับก็จะสบายหน่อยนะฮะ ก็ วันนี้วงโมนะครับขอเรียกเป็นวงสั้นๆแบบนี้กันนะฮะวงโมนะเล่นอยู่เวทีชิคสเตทนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็มาถึงเวลานี้แหละฮะอีกครึ่งชั่วโมงจะเล่นเนี่ยฮะมาแบบนี้เลยนะสไตล์คุณมนลักษ์นะ มาถึงก็เข้าหลังเวทีเลยฮะเตรียมของเตรียมอะไรรอเล่นแล้วกันนะครับก็วงโม The Explosion ฮะเล่นต่อจากวง Television Off นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะบรรยากาศหลังเวที อ่ามาถึงเวลาวงโมดิกเวอร์ชันได้ขึ้นเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวคัดเพลง สองสาม เพลงของวงโมให้ฟังแล้วกันนะว่ามีเพลงอะไรกันบ้าง
มองหาทุกทางยังคงหวังข้างในยังกับคนงมงายงมงายงมงายคิดว่าสักวันเธอคงจะหันกลับมามองดวงดาวพราวพราว หวังว่าเธอจะฝัน ดี หวังว่าเธอจะพบใครที่ไม่ทำให้ต้องเสียใจ ฉันยังคงจดจำ เสียงเพลงที่เธอฟัง ถ้อยคำในบทเพลงมันบรรเลงตอนนี้แม้ไม่มีเธอ
อ่ะก็วงเล่นเสร็จแล้วนะครับถึงตาพวกเราชิลแล้วก็ดูบรรยากาศในงานลากเก้าอี้สนามออกมาแล้วก็นั่งเสพเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับในค่ำคืนนี้ก็มันฮะวงสุดท้ายอย่างที่บอกครับไปส่งกูบขสดูเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยฮะ
The things I've got you. How can I be whole without you?
หลังจากที่เดินกันขาลากนะฮะก็มานั่งหลังเวทีชิคสเตจเลยแหละฮะแล้วมาเจอกับวงนี้ มาแล้วนะฮะวงไปส่งกูบขสดู เอาซะสายแจ็คช็อตตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ ยังไม่พอฮะ ไมค์ไม่ออก ไมค์ไม่ดังเพลงที่สอง
ปัญหาแต่ได้ความเป็นนักสู้คู่คุณธรรม พวกเราผ่านไปได้เสมอ ไม่ว่า อะไรนะ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอโทษ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเหมือนกัน
โอเค หลังจากที่สัญญาณมากันครบแล้วนะ เดี๋ยวให้ฟังบรรยากาศของวงไปส่งกูบขสดูนะฮะ ไปชมกันเลย
มึงเป็นใคร ฉันตอบกลับไป มึงชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร มึงชื่ออะไร
วันหลังอย่าให้มาเล่นวงสุดท้ายอีกนะครับ เล่น มานั่งรอเสื้อขาดหมดนะครับ
<laughs> ผมก็โดนเขียนตัวไปหมดเลย ผมไม่ชอบจริงๆเล่นวงสุดท้าย ฉันเดินทางมาแสนนานตามหาสัตว์ที่ตาม นานในป่าลึกดินแดนที่ไม่มีใครเข้าถึงป่า ที่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ฉันเดินทางมาก็นานเพื่อโยนป่า ทั้งวันก็เดินสัตว์เพลิดเพลิน ไม่เจอสัตว์ในตำนาน
เอาละฮะหลังจากที่วงสุดท้ายของ Chic Stage ลงแล้วอย่างไปส่งกู บขสดูนะฮะพวกเราก็เดินลัดเลาะไปตามเวทีต่างๆนะครับทั้งหน้าเวทีทั้งหลังเวทีเพื่อที่จะไปเสพวงอื่นๆกันบ้างนะฮะก็อย่าลืมกับเพลงวง Møle The Explosion ด้วยนะฮะฝากติดตามเพลงด้วยเข้าไปที่ YouTube นะฮะพิมพ์คำว่า Møle The Explosion นะฮะก็จะมีหลากหลายเพลงเลยนะครับวันนี้คัดมาแค่สามเพลงนะครับอยากไปฟังเต็มๆก็ทาง YouTube เลย
วิ่งวนไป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  เอายังเอายัง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
Circle Circle
Circle เดี๋ยวพอร์ตแม่งหล่นเมื่อกี้เจอหนึ่งแล้ว เละ
เดินออกไปเช็คดู
เละ
แตนแตน
เละครับหายครับ น่าสงสารทำพอร์ตหล่นครับหูฟัง เจอข้างหนึ่งแต่ก็ขาดครึ่งฮะ เวทีนี้เลย <laughs> ไอตีเอ้ย โถ่ เวลา ตีสองครับผม ใครยกมืออะไรวิบวับวิบวับวะ มันยกมือทำไมวะ
Hold on, hold on. เคยรอเธอบน บี ที เอสฉันไม่ได้คิดเรื่องแต่แค่นั้นเรียนด้วยกัน ไอ้คนอย่างฉันมันจะไม่รักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันน่าจะดู
วันนี้ก็วันที่สองนะครับ ตอนแรกว่าจะกลับตั้งแต่ วันแรกแล้ว แต่พอดีว่า มันได้มาแล้วก็มี ริดแบนเข้างานได้ แล้วก็อยู่อีกสักวันหนึ่งแล้วกัน วันนี้ก็ขอเป็นวันชิล หลายๆคนก็แยกกันออกไปดูแต่ละวงนะ คุณวีก็ไปดูอีกวงหนึ่งเวทีหนึ่ง ส่วนผมก็อยู่กับนี่ฮะ คุณมนลักษ์ตรงเวทีนี้แหละ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ
ช่วงที่ท้ายมิกเบลเทนแล้ว น่าจะเป็นวงสุดท้ายของเวทีควาว เอาละดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเวทีระเบียบ
ไปดูไอ้ ก้องห้วยไร่กับไอ้เบิ้ลปทุมราช
เบิ้ลห้วยไร่กับก้องปทุมราชครับ ไป
สี่เบิดเมืองไป
หลังจากที่แยกย้ายกันมานานนะครับ กลับมารวมกลุ่มกัน ไม่ว่าจะเป็น สมาชิกวงโม The Explosion แล้วก็พวกเราที่ติดตามกันมานะครับ หาที่นั่งเหมาะๆหามุมดีๆ แล้วก็เครื่องดื่มอร่อยอร่อยแล้วกันนะฮะ เดินตามซอกนู่นซอกนี่ออกหน้าเวที เข้าข้างเวทีอยู่ข้างหลังเวทีบ้างนะครับ อ่ะวันสุดท้ายเต็มที่สักหน่อย ตอนนี้ตอนนี้เป็นงานอยู่หลังระเบียบเดี๋ยวระวังรถครับระวังรถครับระวังรถทำอะไรกันดีครับทำอะไรครับ
อยากได้เมีย
กำลังปรึกษาเรื่องอยากได้เมียใหม่
สไตล์แบบแดนเซอร์
เอ้าออกอากาศนะออกอากาศนะ ออกอากาศนะ
หลบหลบกันหลบกัน
ที่เด็ดวันสุดท้ายฮะเวทีนี้เลยฮะเวทีระเบียบครับกับพี่ก้องห้วยไร่ตรงนี้เลย
ว่าแล้ว
อ่ะเดินทางครับ เดินทางกลับ วันจันทร์สิบเอ็ด
ใจก็ขี้เกียจแล้วอยากรอเล่นเขียดเลยเนี่ย
เดินทางกลับดูสด
แต่ไม่ได้
เดินทางกลับมาสวัสดีครับโอ้
เราต้อง เออร้านนี้ บรรยากาศดีกาแฟอร่อยนะ <laughs> ยังยังไม่ได้กิน
ยังยัง
แต่เมื่อวานมากินกันเนาะก็ดีครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ ที่ ส่งกำลังใจนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นแล้ว
รายการอะไรเออ
บขสรอมนรักพาไป
ไม่ใช่ไม่ เอาชื่อนี่ล่ะ
เอ้ยมันเป็น
มันไม่ครบแกงไหม
รายการ
รายการ
ตามมามนรัก
ติดรถไปเที่ยว
เออ อะไรก็ช่างแหละ
อ่ะเดี๋ยวก็ติดตามด้วยกันนะครับ